เปิดทางข้างเดียวก็ยังได้
ใช่ครับ
ทางข้างเดียวก็ได้
เอาแป๊บปะเนี่ยแป๊บอยู่ข้างรถนะ
อืมเหตุการณ์ไม่กัด เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะเอ่อลมพายุไม้ ต้นไม้โค่นทับทางค่ะดวนดวนๆค่ะดวนดวนๆค่ะดวนดวนๆจีค่ะล่มใครค่ะ
ต้นนี้น่าจะหลาย
ไม่มีหรอกค่ะล่มใคร
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขากางเกงหัวทิ่มหัวตามเลยเมื่อกี้
โอ้ย
โอ้หัวทิ่มเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้บ้านนอกกับแป๊บมาหน่อยอยู่ไหนบ้านนอกอยู่ไหนอ่ะเอาไปไหนลูก
ฝนก็ตกค่ะ
กดหรือยังยายอ๋อกดแล้วนะ
ฮะ
อ่ากดแล้วเราไปให้
เอาจันหอมมาดิ
แบบโอ้รถพี่นาทีก่อนทำไมเบรกแบบกระทันหันมากเลยอ่ะ
เบรกจึกเลยวะ
อย่างรวดเร็วเนาะ
บุญแท้ๆนะคะ ที่รถยังไม่ล้มทับรถเนาะรถกำลังวิ่งมาอยู่ดีๆนะคะ แต่รถต้องเบรกกระทันหันเลยนะคะ
เกือบเกือบเกือบลุงเห็นแล้วลุง
ค่อย
จกปากลุงจี้
ค่อยบอกเจ้าแล้ว ค่อยบอกเจ้าแล้วว่าเบรกจึก เขาบอกว่าไม่อย่างเนาะบัดนี้หัวจนด่วนอยู่ในหันนะ
สะท้อนเข้ามาหากันเลยนะคะ
โอ้ยตกใจเบิด
นี่นะคะอุปกรณ์นะคะมีดมืดอะไรก็ไม่มีนะคะเนาะ
โอ้ยไม่เอาไม่ไม่ไม่มือไม่สบายไม่เอาลูก
มีแต่มืออย่างเดียวนะคะ
เขาเห็นแล้วอ้อก็มีดบาดมือมันต้องไปช่วย
อดใจไม่ไหว
ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะคะ
ลูก คนอื่นเขาช่วยอยู่ มือเจ้าของก็บาดยังจะอุตส่าห์ไปช่วยเขาโอ้ยลูกเอ้ย รู้แล้วว่าลูกนะ อยากไปช่วย รู้แล้ว
มีร่มนี่ไม่มีอุปสรรคเลยนะป้าร่มป้าถูกขโมยค่ะตอนนี้นะคะ
เออ
ใครพกร่มเราพกร่มมาเอาของเราไปเรียบร้อย อันไหนอ่ะ อันไหน อันนี้แหละเนี่ยอันที่ยืนยืนอยู่เนี่ยจำได้ว่าเป็นร่มน้ำฝนนะ
อุ้ย
นี่นะคะ ต้นไม้ใหญ่จะทำยังไงเนาะนะคะช่วยกันดึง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 
อย่างน้อยมันก็ไปทางหนึ่งได้เนาะ
อ๋ออย่างน้อยก็นี่เว้นไปทางนี้นะคะเนาะ
เนี่ยลุงตอนนี้ลุงพกไว้พกไปยายปะเราขยับ
เว้นไปทาง ค่อยๆหลบหลีก
เอาแล้วใครจะถือ
ขยับมาดิ
โอ้โอ้จะไปช่วยบอก
ไปก็ช่วยไม่ได้หรอก
มัน
ไอ้ยอย่าบอกยากเลยนะ
ฝั่งโน้นก็รอนะ
คนเรานะเออ
นี่นะคะ นี่นะคะรถติดเลยนะคะนี่
ไปช่วยแล้วเจ้าจะเอามือที่ไหนทำ
เป็นแถวยาวเลยนะคะ
หืม
อันนี้คือขบวน
มือซ้ายได้อยู่ยาย
ขบวนทีมงานของลุง
อะไร
มือซ้าย
นะคะ
โอ้ยไม่เอา
ขบวนทีมงานของลุงนะคะ ไม่ได้ถืออุปกรณ์อะไรมาติดไม้ติดมือใช้มืออย่างเดียวเลย
นู่นน่ะคนบ่แพ้เยอะแยะ
เบี่ยงมาทางนี้ป้ายาย
อือหื หืม
ดีนะคะ วันนี้มาเยอะนะคะ
เอาจะช่วยยังไงนะเอาเอาจะช่วยยังไง มือก็ถือช่างสองอัน
แต่ฝั่งน้องเขายืนดูอย่างเดียวนะคะเขาไม่ช่วยอะไรเลย มีแต่ทีมงานของลุงนี่แหละค่ะ
ใครล่ะแถวนั้นน่ะ
มือนะคะมือ
โอ้ไทยกลางบ้าน
รุ่มรุ่มหักหักเลยนะคะ
นี่นะครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับยายจำลองถือให้นะครับโหต้นไม้ใหญ่มากนะครับ
มาจ้ามาไปยังเร็ว
อืม
ซ้ายเลย
ออกออกออกบ่ออกจุบจุบได้ไหม
แล้วจุบเอทิตแน่นอน
เออผมกับเกือบลุกด้วยกัน อ๋อนี่นะครับ
หัว กำลังกำลังเพิ่งเพิ่งจับกล้องมาถ่ายคลิปเองนะพี่เอ็ม
บรรยากาศล่าสุดนะครับ ต้นไม้หล่นนะ ต้นไม้ล้มนะครับ
นี่คนนี้บอกใครเบรกทำไมจะแซงดีกว่าว่างั้น
ไม่ไม่ มันถ้าไม่หักออกนี่ตูดเลยนะว่าเออ
เลยเหรออ๋อ ต้องหักออกใช่ไหม
ใช่ต้องหักออก
กันไวๆมาก ล้มนานแล้วเหรอมันล้ม
ไม่รู้เพิ่งเห็นเหมือนกัน ต้องถามพี่ที พี่ทีอยู่ข้างหน้า
ๆ พี่อยู่ข้างหน้ามันล้มอยู่แล้วหรือเปล่า
แล้วนี่เนี่ยพี่ทีพี่ทีนี่ถามไหม
จะบอกว่ามันล้มอยู่แล้วนะเมื่อกี้ใช่ไหม
พี่ทีมันล้มนานยัง
นี่คนนำหน้าเลยเนี่ย
มันล้มเห็นเห็นระยะนี้ก็นู่นนะเห็นอยู่เห็นมันล้มอยู่
อ๋อ
แต่ว่ามาไวใช่ไหมล่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเนาะ
ใครก็จี้ตูดแถว
นี่ครับ จอดด่วนนะครับ
มันกำลังล้ม
ต้นไม้หล่นนะครับ ต้นไม้ล้มข้างทางนะครับ ตอนนี้กำลังช่วยกันตัดอยู่นะครับนำทีมโดยลุงพลแล้วก็ยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่มาด้วยกัน เปิดเพื่อเปิดช่องจราจรนะครับ เพื่อเปิดช่องจราจรไว้
บอกว่าสะบัดแล้วตอนนี้
ตอนนี้เราเราจะไปทำบุญตอนนี้เราทำบุญก่อนนะครับ เพื่อเปิดช่องจราจรให้ประชาชนได้สัญจรกันนะครับ
ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ มีไลฟ์สดไหมเนาะใกล้ๆแถวนี้เนี่ยขอมีขอท้าหน่อย
ชิดอาชิดสดๆนะครับ ตอนนี้ โอ้แมงเกาะติดสถานการณ์เนาะแมง
พี่ชาย Channel อยู่ไหนอะ
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ดี
มีดค่ะมีด
ลุงอะตาม
พอแล้วบอก
อันนี้มันหลุด อันนี้มันหลุด
อ๋อ
อันนี้มันหลุด มันหลุด มันหลุด
นี่บรรยากาศล่าสุดเนาะ
เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับสอบถามหน่อยครับ ความรู้สึกครับ
ไม่ไม่ความรู้สึกคุณวิ่งตามหลังผมมาต้องหักออกรู้สึกยังไง
โอ้โหบาดเสียวครับ
จ่าเอ็มจ่าเอ็มออกป่าพี่นุ่นลุงพลตีตุ้งลงเยอะ
ไม่ไม่ตอนแรกผมก็ตามจ่าเอ็มมา
เออ
เหรอ
เอาจ่าเอ็มทำไมออกขวาวะ
ออกซ้าย
พอพอเราก็เร่งขึ้นมาจะออกจะออกขวาเหมือนกัน
เออโอ้ออก
เออ
เอา
ขวาเลยล่ะ
ลุงจอดเบรกไว้ไอ้นี่
อันนี้เจอครับ
ไอ้นี่ตามหลังมา
เบรกตูดโกงอะลุงลุงตามตูดมาก็เอาแล้วลุง
โอ้
ทุก
เล่นตูดกูแน่เลยจ่าเอ็มออกขวา
ฝั่งนู้นลงมาช่วย
โอเคครับผม
เออฝั่งนู้นก็ลงมาช่วย
โอ้มีประชาชนนะครับ นี่เป็นน้ำใจของคนไทยด้วยกันนะครับ
มาไม่ผิดบารมีไม่
น้ำใจของคนไทยนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ใช่ป้ามิดหาจุดฟันเลยพัดแล้วอ่าใครบอกลุงใครบอกแล้วบอก
รอรอเจ้าหน้าที่มาจะยังไม่ทันนะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้องท่านเนาะ
นี่ครับลุงพลลุงพลคน
ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แกนี่สุดยอดเลยนี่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 หญิงเหล็กแห่งกกอกครับหญิงเหล็กแห่งกกอกก็สุดยอดมากครับ FC ก็ตกใจนะ
เอาเหลือกิ่งเดียวกิ่งเดียว
นะ เพราะว่า
เหลือกิ่งบนแล้วก็กิ่งล่างอีกนะครับ
ทางนี้แค่ทางเดียว
ต้องเอากิ่งล่างออกด้วย
ทางอื่นมันไปไม่ได้ FC เนาะการจราจรค่อนข้างที่จะ
โอ้กินหอดรถไถเฮ้ยเนาะกินหอดรถไถ
โจโจโจระวังเด้อ
ตามออกเลยรถไถ
ก็ตอนนี้เราก็กำลังเอากิ่งไม้ออกเพื่อที่เราจะมุ่งหน้าไปสู่อำเภอกันทรลักษ์ครับ ก็เห็นรู้สึกว่าตกใจนะครับตกใจแต่ว่าเรามีสติ เราต้องมีสตินะครับในการเดินทางนะครับ
ใช่ครับ ใครที่กำลังเดินทางมาแถวนี้ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ
ไปช่วยลุง FC บอกโอ้โหไปช่วยลุง
ไม่แล้วทำไมยืนถืออยู่นั่นล่ะ
ไม่เราไม่ถึง
เอาถือทำไมถือทำไมช่วยดิ
เร็วช่วยลุงเร็วนี่ครับครับผมครับผมรู้ตามตูดมาแล้วผมรู้สึกไงตามตูดมา
โอ้โหเขียวครับเขียว
ติดเป็นทางยาวเลยนะครับ
มามาเกือบสิบคัน FC
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ต้นไม้ทับถนนนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ.